อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ Cookie Run Kingdom ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอัปเดตใหม่นะครับ เป็นอัปเดต Kingdom Pass นะครับซีซั่น3นะ แล้วก็ re-rank ด้วยนะครับ re-rank ก็เป็น rank ซีซั่น3แล้วนะครับอ่ะมาพูดถึง Kingdom Pass กันนะครับKingdom Pass ซีซั่นนี้นะครับ จะเป็นนี่ครับ เป็นตัวหมีนะ เป็นเหมือนตุ๊กตาหมียักษ์นะครับ มันจะช่วยผลิต EXP นะครับ ให้กับตัวละครนะ อ่ะถ้าเราซื้อ Kingdom Pass นะครับ มันจะปลดล็อกนะครับจำนวนการเข้า dungeon นะครับ ประกาศจับบวก2นะครับ ลดเวลาการ reset คู่ต่อสู้นะครับใน arena นะ จาก 30 นาทีนะ เหลือ 10 นาทีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรอบโปรไฟล์เป็นโปรไฟล์สีทองนะ หรือโปรไฟล์โกนะ แล้วก็มันจะแถม 1,000 เพชรให้นะครับ ในราคา 179 บาทนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผม เติมแล้วกัน อ่ะโอเคครับ ผมก็ไปเติมมาแล้วนะครับ 179 บาทนะ ก็นี่ครับได้ รับเพชรมาฟรีๆอีก 1,000 เพชรนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ season pass กันนะครับ จะรับเป็นตุ๊กตาหมีนะครับ นี่ครับ รับรางวัลเลยนะ โอเค ได้ตุ๊กตาหมียักษ์มานะ อ่ะแล้วก็ รับไป ซีซั่นนี้มีเป็นเศษอัลมอนด์ให้นะครับ เลเวล6แล้วก็เลเวล11นะครับ แล้วก็เลเวล16แล้วก็เลเวล21นะครับ แล้วก็26ก็เลเวล30นี้เป็นพิมพ์ตัดคุกกี้นะครับ ให้มาประมาณ5ชิ้นนะ ถามว่า คุ้มไหมซื้อซีซั่นKingdom Pass นะครับผมว่า มันก็คุ้มเลยครับ คือ มันก็แจกของเยอะนะเนี่ยตามนี้นะ แถมเราก็ช่วยนะครับ ช่วย ผู้พัฒนาเกมด้วยนะครับ เติมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเกมนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูหมีกันดีกว่า โอ้โหหมีโคตรใหญ่เลย ผมมาวางไหนเนี่ย อ่ะ เอามาวางนี้แล้วกัน โอเค เอามาวางแล้วนะครับ โอเค โอ้โหโคตรใหญ่เลยหมี อ่ะ มาดูการอัพกันนะครับ อ่ะ โอเค 1 นาที โอเค ได้เป็นลูกกวาดนะครับเป็นลูกกวาดระดับกลางนะ เลเวล2ก็2นาที ใช้ไปเลย โอเคเดี๋ยวเลเวล3ครับ เลเวล3น่าจะไม่พอนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงนี่ครับการ re-rank ดีกว่านะกิจกรรมนะครับ กิจกรรม re-rank ผมไปกดอะไรเนี่ย กิจกรรม re-rank นะครับเป็นซีซั่น3นะครับผู้กล้าหาญนะครับ ตอนนี้ก็มันก็รีนะครับก็รับของรางวัลไปนะครับ แล้วก็ถ้าลิงก์ ลีก Master นะครับเฉพาะซีซั่นน่าจะเป็นโต๊ะขนมหวานเหล่าไวร้ายสีแดงนะครับ ก็ มันก็สวยนะแต่ว่า <laughs> มันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะไม่เหมือนซีซั่นที่แล้วนะผมว่าซีซั่นที่แล้วเท่กว่านะครับ แล้วก็กิจกรรมเช็คชื่อประจำเดือน มีมาร์คแลนแถมมาด้วยนะครับ <laughs> สงสัยมาร์คแลนไม่มีใครใช้นะเลยแถมมานะไม่เป็นไรครับเอามาอัพดาวนะครับ มีกิจกรรมอะไรอีก Burning สำรวจโลกโอเค โอเค rank ผมก็ รีจาก Diamond 2นะมา Gold 3นะครับก็รับ 9,000 เพชรนะครับผมก็ไปรับรางวัลแล้วนะครับ 9,000 เพชรนะ ก็เวลาก็ 27 วันนะในการ ตีนะก็ซีซั่นนี้ผมต้องขึ้น Master ได้นะครับคือตอนนี้กำลังปั้นเข้าลายอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกิลกันดีกว่าพูดถึงกิล กิลก็วันนี้ก็เริ่มใหม่นะครับเดี๋ยวมาตีมังกรแล้วกัน สักตาหนึ่ง 5% เอง ผมใช้ทีมนี้ตีไปก่อนนะ5% นะครับ คือ มันนับ damage ไม่ได้นะแค่5%เองผมว่าตีไหวอยู่ เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย โอเคมังกรตาย ผมใช้ทีมนี้ก่อนนะตีนะยังไม่ใช่ทีมหลักนะครับ โอเคได้มาแสนนะครับก็ปลดล็อกมังกรนะ มาโอเคมาพูดถึงทีมหลักกันนะครับ ทีมหลักที่ผมใช้ตีนะก็ นี่ครับ มีดักช็อคลาเต้ เอสข้าวลายแล้วก็แวมไพร์นะครับตอนนี้ผมกำลังปั้นข้าวลายอยู่นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวลองมาตีกัน ตอนนี้มันปรับหนังสติ๊กใหม่นะครับแก้ไขบั๊กนะมาดูกันว่าทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ โอเคลุย ผมลองปล่อย auto ดูนะครับ ผมกดมือไม่ค่อยชำนาญนะครับเลย auto ดูแล้วกัน โอเคสวยอยู่ เว็บ2ไม่น่ารอดนะครับ โอเคแวมตาย อ่ะมาดู damage กันได้เท่าไหร่ โอเค 760,000นะครับถือว่าเยอะนะจากเมื่อก่อนผมตีประมาณได้600,000นะตอนนี้ขึ้นมา 760,000นะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมันก็ยาวเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ